แข็งๆเลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่างขามมีดเดินป่านะครับวันนี้ก็จะมารีวิวมีดให้ลูกค้านะครับลูกค้าขอให้ทดสอบก่อนส่งนะครับแต่มีดช่างขามนะครับทดสอบกับตาไม้ทุกเล่มก่อนส่งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับส่งให้ดูก่อนเนาะนะครับ วิธีนะครับการถอดฝักของมีดช่างขามนะครับก็คือตอนนี้มันจะไม่หลวมนะครับเอาหัวแม่มือกด แล้วก็ดึงนะครับ เวลาใส่เข้าไป กดลงเล็กน้อยนะครับมันจะไม่หลวมนะครับ อันนี้ก็เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ ฝักไม้สักทอง นะครับ ก็เป็นมีดขนาดนะครับ11 นิ้วนะครับ11 นิ้ว เดี๋ยวมาทดสอบความคมกันนะครับ คมหวานเลยนะครับ เดี๋ยว เรามาฟันตาไม้ดูนะครับ แข็งๆเลยนะครับเนี่ย เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับที่เคยทดสอบทุกครั้ง ว่าถ้าคมมีดจะอยู่หรือเปล่านะครับ คมมีด ไม่มีปัญหา นะครับ ตาไม้แข็งๆเอาอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามา ตัดกระดาษดู นะครับว่า ความคมจะอยู่หรือเปล่า นะครับหลังจากที่เราฟันไม้แข็งๆไป นะครับ สบายเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นเทคนิคของช่างแต่ละคนนะครับในการอบชุบนะครับให้คมคงทนคงอยู่ สนใจ ก็สั่งทำได้นะครับ ติดต่อไลน์ช่างขามนะครับหรือเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ ช่างขามรับประกันตลอดอายุการใช้งาน ฝากกดไลค์นะครับกดติดตาม นะครับแล้วก็สนใจมีดแบบไหนนะครับสามารถโทร มาสั่งทำได้ นะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณครับ